โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแพ็คพัสดุกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นของน้องอะตอมนะคะ นี่ชื่อที่อยู่ตามนี้เลยนะคะ น้องก็จะสั่งเป็นนี่นะคะ ก็เป็นของที่น้องสั่งนะ เราก็ใส่ในถุงอันนี้ก็ตามที่เราบอกน้องไปแล้วนะคะ ว่าถุงมันปิดไม่อยู่นะคะ อะไรอย่างนี้ก็บอกไปหมดแล้วเนาะ นี่นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ของเนาะ ก็ครบถ้วนนะคะ แล้วก็นี่เป็นสติกเกอร์นะคะ โอเค ที่ ทำไปให้นะคะ โอเค เราก็จะมาติดสกอตเทปกันเลยนะคะ จัดส่งพรุ่งนี้นะคะ น้องจะส่งไปลงทะเบียนเนาะ โอเคนะคะ โอเค อันนี้ก็ <coughs> ติดสกอตเทปเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดส่งพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนเนาะ โอเค ต่อมานะคะ ก็จะเป็นของน้องคนนี้นะคะ นี่ ของน้องคนนี้นะคะ ที่ชื่อ สิธีธรนะคะ หรือน้องกล้วยเนาะ น้องก็สั่งเป็นบันหมูไปนะคะ โอเค ก็จัดส่งเป็น EMS นะคะ เราก็ไปติดสกอตเทปกันเลยนะจ๊ะ โอเคเนาะ โอเค ของน้องคนนี้ก็ติดสกอตเทปเสร็จแล้วนะคะ ส่งแบบ EMS นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยเนาะ โอเค ของคนถัดมานะคะ ก็จะเป็นของ น้องคนนี้นะคะ ที่ชื่อมนัชชัยนะคะ สั่งเป็นรูปนะคะ อันนี้ก็คือนับเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบถ้วนแน่นอนนะจ๊ะ โอเคเนาะ ก็จัดส่งเป็นลงทะเบียนนะคะ โอเค เราก็ไปติดสกอตเทปกันเลยจ้า โอเคนะคะ ของน้องคนนี้ก็ติดสกอตเทปเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดส่งเป็นลงทะเบียนเนาะ พวกนี้จัดส่งให้นะคะ โอเค ของน้องคนสุดท้ายนะคะ นี่เป็นน้องคนนี้นะคะ นี่ชื่อนี้เลยนะจ๊ะ น้องก็มาอุดหนุนบ่อยมากๆเลยนะคะ เมื่อก่อนคือแบบน้องอุดหนุนแล้วคือตอนนี้แบบเหมือนน้องหยุดช่วงในการขายไปพักหนึ่งนะ ถ้าไม่แน่ใจอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค น้องก็สั่งเป็นสติกเกอร์ไปนะคะ นี่ก็คนนี้ขายของติ่งนะคะ ใครที่อยากสนใจของติ่งก็แนะนำร้านนี้เลยนะคะ จะชื่อเฟซว่าชื่อฟาโรสนะคะ ขอแนะนำร้านเลยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระดาษธรรมดานะคะ ไม่ใช่สติกเกอร์นะคะ นี่ นะคะ โอเค ก็ไปติดสกอตเทปกันเลยนะคะ โอเค ของน้องคนนี้ก็ติดสกอตเทปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกออเดอร์ที่มาอุดหนุนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกออเดอร์เลยนะคะ ที่มาอุดหนุนร้านเรานะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคนะจ๊ะ โอเคไปละ บ๊ายบาย นี่ก็อีกพัสดุหนึ่งนะ ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ โอเคไปละ บ๊ายบาย